หิมะตกนะจ๊ะ สวยมากค่ะ ที่อุณหภูมิ -7 ทุกคนจ๋า -7 นะ หนาวอยู่นะ อันนี้เม็ดใหญ่นะ หิมะเขาเรียกว่า แบบเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่นี่เขาก็จะสวยเลย สวยแล้วก็เบานะคะ เบาวิววิวเลยแหละ เบาหวิว เบาหวิว ต้นแอปเปิลนะข้างนอก ยังมีหมากแอปเปิลแห้งๆติดคาต้นอยู่นะ สวยงามอร่ามแต๊ หิมะเบาๆ จั่งซี้กะโอเคอยู่นะ ไม่หนักไม่หนา โอเคค่ะ ประมาณนี้